สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นนะครับ นี่ก็จะพามาดูต้นไม้ครับผม อันนี้ก็เป็นต้นไม้ชวนชมนะครับ ที่ผมลงกระถางไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ ต้นนู้นก็แตกกิ่งดีนะครับผม เป็นรากตะขาบนะครับ เราก็เจริญเติบโตได้ดีครับผม เราก็จะได้หายใจได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครมี ชวนชมก็ เอามาแต่งมา ทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งครับ เขาจะแตกพุ่มนะครับผม นี่ก็เป็นรากตะขาบ ที่ทำไว้นะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม เอาไว้ พวกหนอนพวกแมลงนะครับผม ถ้าเกิด ไป นี่ก็แดงนะครับผม สีสวยนะครับ ถ้าเกิดใครจะทำก็ไปเสิร์ชดูเลยนะครับ ต้นพาลุยนะครับผม นี่ก็จะเป็นอ่างปลานะครับผม ที่ผมเอายางทำไว้นะครับ อ่างปลาอ่างนกยูงนะครับผม ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผม ต้นพาลุยนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม